พามาส่งงานนะครับ ก็อยู่ที่วิลเลจรามคำแหงนะครับ ก็ทำอะไรบ้างครับ หลังนี้เป็นทาวน์โฮมหลังกลางนะครับ ก็มีต่อเติมกันสาดหน้าบ้านนะครับ แล้วก็เนี่ยครับรางน้ำสแตนเลส304นะครับ กว้าง 8 นิ้วหรือประมาณ 20 เซนนะครับ ด้านล่างนะครับ ตรงลานจอดรถก็เป็นปูกระเบื้องนะครับ อ่ะพาไปดูข้างใน อันนี้ช่างเก็บงานอยู่นะครับ ข้างในนะครับ ก็ เดี๋ยวพาไปดู เนี่ยช่างกำลังดูดฝุ่นอยู่เลยนะครับ ข้างใน โอเค นี่ ช่างปองกำลังทำความสะอาดอยู่เลยครับ เก็บงานนะครับ มีติดฮูดนะครับ เคาน์เตอร์นะครับ เนี่ยเดี๋ยวให้ลืมดูสังเกตเวลาเข้ามานะครับ อุ้ย เวลาเข้ามานะครับ ก็มีซิงค์ล้างจานนะครับ ล้างจานล้างมือได้ง่ายนะครับ มีพื้นที่ทำอาหารนะครับ ตรงนั้นก็เป็นเตาแก๊สฮูดดูดควันนะครับ มีตู้ติดด้านบนนะครับ ถัดมานะครับนี่ครับ เป็นโซนซักล้างครับ พื้นต่างระดับกันนะครับ มีปูกระเบื้องนะครับ ติดพัดลมดูดอากาศนะครับ โอเค แล้วก็เนี่ยครับหลังคาเมทัลชีท PU โฟมนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ ต่อเติมกับอนุการช่าง ยินดีให้บริการครับ อนุการช่างแก้วครับ